Blacklight แสงมหัศจรรย์ สวัสดีครับทุกท่าน เคยไปงานปาร์ตี้หรือสถานบันเทิงที่เปิดไฟแล้ว เสื้อผ้าสีขาว หรือสิ่งของบางอย่างเรืองแสงออกมาเป็นสีสดใสสวยงามบ้างไหมครับ หรือเคยเห็นไฟที่ใช้ส่องธนบัตรปลอม หรือตรวจสอบคราบเลือดในหนังสอบสวน แสงที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เหล่านี้คือ Blacklight ครับ เป็นแสงที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่มีความมหัศจรรย์และซ่อนเร้นอยู่ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่า Blacklight คืออะไร ทำงานอย่างไร และมีความสามารถอะไรบ้าง ที่ทำให้มันเป็นแสงมหัศจรรย์ครับ Blacklight คืออะไร Blacklight ไม่ใช่แสงที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทั่วไปครับ แต่เป็นแสงชนิดหนึ่งที่อยู่ในช่วงคลื่น รังสีอัลตราไวโอเลตโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรังสี UVA ครับ รังสี UVA เป็นรังสี UV ที่มีความยาวคลื่นยาวที่สุด ประมาณ สามร้อยสิบห้าถึงสี่ร้อย นาโนเมตร และมีความอันตรายต่อผิวหนังและดวงตาน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับรังสี UVB และ UVC ซึ่งรังสี UVA นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแสงแดดที่เราได้รับในแต่ละวันมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ทำไมถึงเรียกว่า Black Light เพราะตาของเราไม่สามารถมองเห็นรังสี UVA ได้โดยตรงครับ สิ่งที่เราเห็นจากหลอด Black Light คือแสงสีม่วงจางๆ หรือสีน้ำเงินเข้มๆ ซึ่งเป็นแสงที่อยู่ในช่วงที่ตาเราพอจะมองเห็นได้ ที่ปลายสเปกตรัมของรังสี UV นั่นเองครับ ส่วนรังสี UVA ที่แท้จริงนั้นเป็นแสงดำที่ตาเรามองไม่เห็น Black Light ทำงานอย่างไร หลักการสำคัญที่ทำให้สิ่งต่างๆ เรืองแสงภายใต้ Black Light คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเรืองแสง หรือการเรืองแสงค้าง หรือ Phosphorescence พลังงานจากรังสี UVA เมื่อแสง Black Light หรือรังสี UVA ตกกระทบกับวัตถุบางชนิดที่มีสารเรืองแสง หรือสารฟอสฟอรัสเป็นส่วนประกอบ การดูดซับและปล่อยพลังงาน สารเหล่านี้จะดูดซับพลังงานจากรังสี UVA ซึ่งเป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็น เมื่อสารดูดซับพลังงานเข้าไปแล้ว อิเล็กตรอนในอะตอมของสารจะกระโดดขึ้นไปสู่ระดับพลังงานที่สูงขึ้น การเรืองแสงที่เรามองเห็น จากนั้นอิเล็กตรอนเหล่านี้จะกลับลงมาสู่ระดับพลังงานปกติ และคายพลังงานส่วนเกินออกมาในรูปของแสงที่มองเห็นได้ ซึ่งมีความยาวคลื่นยาวกว่าแสง UV และเป็นแสงที่เรามองเห็นได้เช่นสีฟ้า สีเขียว หรือสีส้ม นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นวัตถุเหล่านั้น เรืองแสงออกมาภายใต้ Black Light ครับ Black Light ใช้ทำอะไรได้บ้าง ด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ทำให้สิ่งของบางอย่างเรืองแสงออกมา Black Light จึงถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างหลากหลายน่าทึ่งครับ ในอุตสาหกรรมบันเทิงและงานปาร์ตี้ สร้างบรรยากาศใช้ในผับ บาร์ งานปาร์ตี้คอนเสิร์ต เพื่อทำให้เสื้อผ้าสีขาว สีสดใส หรือสีเรืองแสงพิเศษ เรืองแสงออกมา สร้างความตื่นตาตื่นใจ และบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ เอฟเฟกต์พิเศษ ใช้ในการแสดงเวทีหรือภาพยนตร์ เพื่อสร้างเอฟเฟกต์การเรืองแสงที่น่าสนใจ การตรวจสอบและการรักษาความปลอดภัย ตรวจสอบธนบัตรปลอม ธนบัตรจริงจะมีลายน้ำหรือเส้นใยพิเศษที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่จะเรืองแสงขึ้นมาภายใต้ Blacklight ทำให้สามารถตรวจสอบธนบัตรปลอมได้ ตรวจสอบเอกสารสำคัญ เช่น บัตรประชาชน หนังสือเดินทาง หรือใบขับขี่ ที่มีคุณสมบัติเรืองแสงเพื่อป้องกันการปลอมแปลง นิติวิทยาศาสตร์ ใช้ในการสืบสวนคดีต่างๆ เช่น ตรวจสอบคราบเลือด คราบปัสสาวะ หรือของเหลวอื่น ๆ ในที่เกิดเหตุ ซึ่งอาจจะมีสารที่เรืองแสงได้เมื่อสัมผัสกับ Blacklight บางกรณีต้องมีการฉีดสารเรืองแสงเพิ่มเติม ในทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์ ใช้ในการวินิจฉัยโรคผิวหนังบางชนิด เช่น เชื้อรากลาก ซึ่งจะเรืองแสงขึ้นมาภายใต้ Blacklight ตรวจสอบเชื้อโรคหรือสารเรืองแสง ในห้องปฏิบัติการอาจใช้ Blacklight เพื่อตรวจสอบการเติบโตของจุลินทรีย์บางชนิดที่เรืองแสงได้ หรือตรวจสอบสารเคมีที่มีคุณสมบัติเรืองแสง การรักษาโรคตัวเหลืองในเด็กแรกเกิด ในบางกรณีอาจจะมีการใช้หลอดไฟชนิดพิเศษที่เป็น UVA หรือ Blue Light ซึ่งอยู่ในช่วงใกล้เคียงกับ UVA เพื่อช่วยในการรักษาภาวะตัวเหลืองในทารกแรกเกิดครับ การใช้งานทั่วไป ดักจับแมลง แมลงบางชนิดถูกดึงดูดด้วยแสง UV จึงมีการใช้ Blacklight เป็นหลอดไฟล่อแมลงในฟาร์มหรือสวน งานอดิเรก ใช้ในการตรวจสอบแร่ธาตุบางชนิดที่เรืองแสงได้ หรือใช้ในงานศิลปะ ดี ไอ วาย ที่ต้องการเอฟเฟกต์เรืองแสง ความปลอดภัยของ Blacklight โดยทั่วไปแล้ว Blacklight ที่เป็นรังสี UVA ถือว่ามีความอันตรายน้อยที่สุดในบรรดารังสี UV ทั้งหมด และปลอดภัยกว่ารังสี UVB และ UVC ที่ทำให้ผิวหนังไหม้ หรือก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้มากกว่าครับ อย่างไรก็ตาม การสัมผัสรังสี UVA ในปริมาณที่มากเกินไปในเวลานานๆ ก็ยังคงมีข้อควรระวังอยู่บ้างเช่น ดวงตา การจ้องมองหลอด Blacklight โดยตรงเป็นเวลานานๆ อาจไม่ดีต่อดวงตา ควรหลีกเลี่ยง ผิวหนัง การสัมผัสรังสี UVA มากเกินไป อาจทำให้ผิวคล้ำขึ้นได้บ้างในระยะยาว แต่ไม่ถึงกับผิวไหม้แบบรังสี UVB ครับ ดังนั้นควรใช้งาน Blacklight อย่างเหมาะสม ไม่จ้องมองหลอดโดยตรง และถ้าใช้เป็นเวลานานในบริเวณที่เปิดโล่ง ควรป้องกันดวงตาและผิวหนังเท่าที่จำเป็นครับ บทสรุป แสงที่มองไม่เห็น แต่สร้างปรากฏการณ์น่าทึ่ง Blacklight เป็นแสงมหัศจรรย์ที่ทำงานโดยอาศัยหลักการทางฟิสิกส์ของการเรืองแสงทำให้สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า กลับกลายเป็นสีสันสดใส และเผยให้เห็นถึงสิ่งที่เราไม่เคยมองเห็นมาก่อนครับ จากงานปาร์ตี้สนุกๆ ไปจนถึงงานสืบสวนสอบสวนที่สำคัญ Blacklight ได้พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่น่าทึ่ง และมีประโยชน์หลากหลายจริง ๆ ครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะทำให้ทุกท่านได้รู้จักแสงมหัศจรรย์อย่าง Blacklight ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ